ครับ วันนี้จะมาแนะนำหลักสูตรการเรียนการสอนของสถาบัน ช่วงที่ 2 นะครับ ช่วงแรกจะเป็นบทเรียนเริ่มต้นของคอร์สเสริมช่างกุญแจ อันนี้เป็นคอร์สเสริมช่างกุญแจช่วงที่ 2 นะครับ จะมี 18 บทเรียน จะครอบคลุมรถรุ่นใหม่ๆ และรุ่นเก่า ซึ่งไม่มีสอนในช่วงที่ 1 ครับ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นรถนิกสันรุ่นใหม่ครับ ร่องเดี่ยวซ้าย มิตซูบิชิ ร่องเดี่ยวซ้ายครับ ฮีโน่ร่องคู่ซ้ายครับ อีซูร่องนูนกลางครับ อีซูร่องเดี่ยวจะเป็นรุ่นเก่าหน่อย ทาทาร่องคู่ขวา ไดฮัตสุร่องเดี่ยวซ้าย ซูซูกิร่องคู่ขวา MG เลื้อยกลางซ้าย เลื้อยกลางขวาจะมี 2 รุ่น MG จะมี 2 รุ่น จะไม่เหมือนกัน จึงมีการเรียนการสอน 2 รุ่นครับ ครบ 10 บทเรียน ต่อไปจะเป็นบทเรียนที่ 11 จะเป็นอีซูร่องคู่ครับ นิกสันร่องคู่ จะเป็นเซฟิโร บิ๊กเอ็มครับ จะเป็นฮุนได ต่อไปเป็นฮุนไดครับ ฮุนได H1 ยามาฮ่า R15 ไม่ใช่ R15 R3 ครับ Honda ร่องคู่ CBR CRF GPX ร่องเลื้อยกลาง Yamaha ร่องเลื้อย Honda CBR ร่องเลื้อยครับจำนวน 18 บทเรียน ผู้เรียนจะได้เรียนทำกุญแจได้จริงไขได้จริง ครบทุกบทเรียน ใช้เวลาเรียน 5-7 วันครับ มีสถานที่พักให้ หลักสูตรนี้ 18 บทเรียนจะอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ สนใจเรียน สำรองที่นั่ง สอนแบบเน้นๆ ตัวต่อตัว สนใจเรียนก็โทร 0837013133 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ